บ่อยมากๆ <laughs> มากจริงๆค่ะ เกือบทุกวันนะคะ จริงๆเลยบอกเลยว่าเกือบทุกวันคือลูกค้ากำพร้าตัวแทนค่ะ ใช่แล้ว ลูกค้ากำพร้าตัวแทนแล้วเนื่องจากว่าตัวแทนประกันขายเสร็จแล้วก็หายไปไหนไม่รู้ค่ะ บางคนก็ออกจากอาชีพไปเลย บางคนก็ยังอยู่ค่ะ แต่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนาะทีนี้ค่ะ ก็น่าเห็นใจลูกค้ามากๆ เพราะว่าบางเคสนะคะขายผิดแบบ บางครั้งลูกค้าอยากซื้อประกันสุขภาพ เข้าใจว่าตัวเองมีค่ารักษาประกันสุขภาพนะคะ ไปหาหมอแต่ประกันใช้ไม่ได้ เพราะว่าตัวเองทำประกันสะสมทรัพย์ไว้ ซึ่งมันคุ้มครองแค่การจากไปของเราไม่ได้คุ้มครองเรื่องสุขภาพ บางคนนะคะ เข้าใจว่าตัวเองมีความคุ้มครองประกันชีวิตในวงเงินที่แบบ สิบล้าน ยี่สิบล้าน แต่จริงๆมันคือวงเงินความคุ้มครองค่ารักษาสุขภาพค่ะ อย่างหนึ่งเลยนะคะ อยากจะบอกว่า อ่าวิวอมาเลยนะคะ อยากจะบอกว่าควรศึกษาแบบประกัน คือประกันที่เราอยากได้อะค่ะ ควรปรึกษากับตัวแทน อย่าแชทคุยเลยค่ะ จากประสบการณ์ตรงของตัวเอง เพราะว่าบางครั้งการแชทคุยกันน่ะ มัน มันตีความหมายไปผิดเพี้ยนก็มีนะคะ บางทีก็ต่างคนต่างแบบเข้าใจคนละอย่าง โทรคุยเถอะค่ะ เพราะว่าตัวแทนที่ดีเขาจะไม่โทรไปรบกวนคุณนะคะ ยุคนี้มันแบบยุคสมัยใหม่แล้วมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วที่ตัวแทนโทรตื้อ ถ้าตื้อก็บล็อกไปเลยค่ะนะคะ โทรคุยดีกว่า เพราะว่าจะได้เข้าใจอย่างถูกต้องนะคะ ให้เวลาสักห้านาทีสิบนาทีเพื่อเพื่อตัวเราเอง คนที่เราซื้อประกันเนี่ย ตัวเราเนี่ยลูกค้านะคะ เพื่อตัวของคุณลูกค้าเองนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดอะไรใดๆไปในสาระสำคัญของประกันเนี่ย มันมีสาระสำคัญค่อนข้างเยอะ โทรคุยค่ะ แนะนำเลยนะคะ จากใจจริงจากเบื้องก้นบึ้งของหัวใจเลยนะคะ อยากให้เข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจว่าโอเค ฉันทำประกันตัวนี้ คือเจอบ่อยมากๆ หลายเคสมากๆค่ะ ล่าสุดเมื่อวันวันสองวันก่อนก็คือทำยังไงดี ไม่มีตัวแทน คือจะไปหาหมอ แล้วก็จะใช้ได้ไหมประกันตอนนี้ เอ่อปัญหาต่างๆมากมาย ก็เลยแบบเออได้ได้ไปช่วยเหลือเคสต่างๆไว้นะคะ ก็คือบางครั้งเราไม่ใช่ตัวแทนของเขาโดยตรงอะค่ะ ข้อมูลที่เราจะได้จากบริษัทมันได้ไม่ไม่ทั้งหมด บริษัทเขาไม่สามารถให้ข้อมูลของลูกค้ามากับเราได้ เพราะเราไม่ใช่ตัวแทนโดยตรง มันจะเป็นการละเมิดสิทธิของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ บางทีเราช่วยได้แค่บางอย่าง บางอย่างก็ต้องขออนุญาตให้คุณลูกค้าค่ะโทรเข้าไปเองเพื่อที่จะเอ่อสอบถามด้วยตัวเอง บางทีคนใช้ประกันนะเนาะก็ไม่รู้จะถามแบบไหนอีก คืองงๆอะค่ะ เข้าใจกันผิดๆอีก แล้วทาง เอ่อ call center เองก็อธิบายในแบบของประกันอีกแบบภาษาประกันนะเนาะมันอาจจะเข้าใจยาก นั่นนะคะมันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่ามันทำให้คนที่ทำประกันไปแล้วอะรู้สึกโอ้โห ฉันไม่ได้รับความยุติธรรม ฉันไม่ได้ ไม่ได้ในสิ่งที่ฉันควรจะได้อะไรอย่างเงี้ยก็ฝากนะคะฝากปรึกษาตัวแทนให้ดีค่ะอย่ากลัวตัวแทนค่ะตัวแทนคนธรรมดาคนนึงแค่เรียนมาเยอะแล้วก็เอาประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่เรียนนะคะมาแชร์ให้พวกคุณคุณได้เข้าใจก่อนที่จะทำประกันแค่นั้นเองก็ทำแค่นั้นเองค่ะจริงๆแค่นั้นเองซึ่งด้วยความที่ประกันมันมีเงื่อนไขเยอะอะค่ะตัวแทนเองยังต้องเรียนนานมากเลยนะคะเราต้องแบบศึกษาบ่อยๆทุกวี่ทุกวันเลยวันละหลายชั่วโมงเพื่อที่จะเข้าใจมันแบบลึกๆแบบถ่องแท้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะการที่เราซื้อประกันสักตัวหนึ่งอะ ตัวของคุณลูกค้าเองก็ต้องแบบเออ หาตัวแทนที่ สามารถที่จะบอกเงื่อนไขต่างๆของคุณได้แล้วอย่ากลัวการคุยนะคะอย่ากลัวการคุยถ้ามีเวลาแบบให้เข้าไปเจอนัดเลยค่ะให้เข้าไปเจอได้เลยก็จะดีจะได้เห็นแบบเนี่ย eye contact ได้คุยกันจะได้รู้ด้วยว่าเออเขาเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงไว้ใจได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคก็ฝากแค่นี้ค่ะ